ผมอยากถามความรู้สึกว่า
ถามเลยครับถามเลย
อ่ะทำไมแบบว่า พี่ก็คนกรุงเทพเนาะแล้วนี่ก็คนญี่ปุ่นทำไมแบบ ทำไมชอบ
ถึงมาชอบฟัง
ชอบหมอลำ
ก็ปกติผมชอบไปดูคอนเสิร์ตอยู่แล้วครับคอนเสิร์ตที่ว่า ทุกคอนเสิร์ตที่มีโอกาสจะไปอยู่แล้วครับพอมาหมอลำเนี้ยสนุกนะ แล้วทางคุณยูมิยูสดาเขาก็ชอบด้วยผมก็เลยอ่ะดีเลยชอบมาก
ดนตรีอย่างเงี้ยครับ
สนุกชอบดนตรีแบบอย่างเงี้ยครับทางของสาวน้อยอย่างเงี้ยครับแล้วก็บังเอิญมาเจอน้องหวีก็ยิ่งประทับใจ คราวนี้ยาวเลย <laughs> FC ญี่ปุ่นเลย
อืม <laughs>
ครับ
แล้วมาอยู่อย่างนี้แล้วคนญี่ปุ่น
ครับ
เรามาอยู่ไทยอย่างเงี้ยแล้วคนญี่ปุ่นเขามี feedback ไหมครับว่าอ่ะ
อ่าง่ายๆก็คือเพื่อนคุณยูมิถ้ามีโอกาสก็อยากให้เราพามาอยู่ครับ
ทำไมมาดู อืม
แต่ว่าแกก็ยังไม่ได้มีจังหวะมาที่ว่ามาเจอกันเนาะอาจจะถ้าคราวหน้ามีโอกาสจะพาเพื่อนๆคนญี่ปุ่นมาด้วย ชอบครับเยอะอยู่
คนญี่ปุ่นก็ชอบ อืม
ม
คราวที่แล้วที่ไปที่ญี่ปุ่นมาก็โอ้โหเนาะ ดูไลฟ์ดูไลฟ์สดที่ตอนที่ไปญี่ปุ่นกันนะครับตอนน้องหมีไปบอสโจไปสนุกสนานมากเลย
อ่า
แล้วเพื่อนคนญี่ปุ่นก็มาดูเนาะดูช่องเราก็ของช่องผมช่องพวกผมอะครับก็จะมีถ่ายคลิปทำเป็นคลิปเป็นตอนๆเลย
ครับ อืม
แล้วก็จะใส่ซับภาษาญี่ปุ่นให้ด้วย
อืม
เพื่อให้คนญี่ปุ่นได้อ่านกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
สุดยอดครับครอบครัวญี่ปุ่น
<laughs> ฝากช่องด้วยกันนะครับ
ได้ครับช่องอะไรนะครับผม
ส้มตำชาบูครับ YouTube แล้วก็ TikTok คุณยูมินะครับยูมิเลยครับ
ค่ะ
ยูมีภาษาอังกฤษ
<laughs> ภาษาไทยได้ครับมีภาษาไทยด้วยครับ
หรือภาษา ภาษาไทยได้ อ่า
ภาษาในภาษาอังกฤษนะใช่ใช่ที่ TikTok ยูมิเลยครับ แต่ว่าส้มตำชาบูก็ส้มตำชาบูก็ขึ้นแหละครับ
ภาษาไทย
ภาษาไทยได้ครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากแอดมินมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับผมนี่ฮะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีก
มือแรง โอเคได้ครับได้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวมีอะไรก็ปรึกษาผมได้
ได้เลยครับขอความกรุณาด้วยครับ
ค่ะอืม
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละฮะน้องมือแรงครับ
<laughs> จำเสียงแอดมินได้ครับฟังอยู่ทุกวัน
ได้ครับได้
<laughs> พี่มีฟังนะผมก็ฟังข้างๆ
โอเคครับผม
ครับผม
นี่มือแรงมาให้กำลังใจกันหลายๆครับน้องครับ
ครับ
<laughs> เนี่ยค่ะพี่น้องสัมผัส YouTube ช่องใหญ่ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมต้นนะครับคุณยูมิแล้วก็ยูสดานะครับ
อ่า ค่ะ ชื่ออะไรนะคะ
ยูสดะครับ
ยูสดะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็คุณยูมิครับ
ขอ อ๋อขออนุญาตสอบถามน้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ได้ได้เลยครับถามได้เลย
น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ14
14โอ้ตัวโต
มาตั้งแต่13เนาะใช่ไหมสดา
อืมมาอยู่เมืองไทยเหรอคะ
12มาอยู่เมืองไทยตั้งแต่5 ขวบครับถามได้เลยครับถามได้เลยให้น้องตอบเลย
อ๋อค่ะค่ะ <laughs> เมื่อกี้ก็ฟังเยอะ <laughs> พูดภาษาไทยเก่งมาก
<laughs> เก่งแล้วครับคุณยูมิก็เก่งแล้ว
ชัด ชัดนะ ใช่ค่ะ
ครับผม
พอดีเมื่อกี้มี น้องเขามาจากญี่ปุ่นเหมือนกันอยู่ที่บ้านแต่ว่า
อ้าวเหรอครับ ไม่ชวนมาด้วยกัน
วันนี้ไม่ได้พามา <laughs> พอดีเขาจะต้องกลับเพราะเขามา
<laughs> อ๋อมาเที่ยวเหรอครับ
เขามาเขาเรียกอะไรนะคะเป็นครูสอนภาษาค่ะ
อ๋อ
มาอยู่พอดีเมื่อวานก็พาไปเที่ยวทุ่งนา
อ๋อ
<laughs> ชอบมากมันช
ดีเลยไม่งั้นได้มาคุยกัน
อบพูดภาษาอีสาน
อ๋อ
ค่ะ
คนญี่ปุ่นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อบังเอิญไม่ผ่านถ้ามาได้คุยกันแล้วเสียดาย
เสียดายอ่ะไม่ได้พามาด้วย <laughs> ค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นมากับหลานนะคะ
ได้เป็น FC ญี่ปุ่นเหมือนกัน อ๋อแต่ว่าคนญี่ปุ่นชอบเยอะนะครับหมอลำใช่
ใช่ค่ะเพราะเห็นบางทีเห็นเฮีย
เพื่อนๆคุณยูมีก็โอ้โหเยอะแยะเลยครับ
ใช่ค่ะบางเห็นเฮียหน่อยพาไปเล่นที่ญี่ปุ่นก็คนมาดูเยอะมาก
บางทีที่เขา ใช่แล้วเวลาเขาไปเล่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อนๆกันก็ไปดูกันตามร้านอาหารไทยอะครับส่วนมากใช่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ใช่ เพราะว่าเสียดายเนาะถ้าได้มาเจอกัน <laughs> เสียดายมาก
เสียดายเสียดาย <laughs>
เขาคุยภาษาอีสานเก่งมากแล้วก็ชอบทานอาหารอีสานค่ะ
โอ้
ค่ะ
นี่เขาก็ชอบทานอาหารอีสานน่าจะทานด้วยกันได้เลย
เมื่อวานนี้พาไปกางเต็นท์ที่นา
<laughs> เอาละครับอืม
<laughs> ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะ
ดีครับ
อื
ถามได้นะครับน้องตอบได้
มค่ะแล้วจะกลับตอนไหนคะหรือว่ามาอยู่ที่นี่เลย
<laughs> ก็
นั่งหน้าเลย
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ให้เบิ่งสนิทกันนะคะพี่น้อง
ก็
โอ้นั่งหน้า
ขอบคุณที่ติดตาม
อยู่เมืองไทย
เลยฮะ
รับชมช่องเรื่องสตอรี่ค่ะ
มาเข้าปีหน้าเนี่ยเข้าปีที่10แล้วครับ
อืม
ใช่
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
อื มเก่งเก่งเก่ง
นั่งหน้าเลยจะไม่แหงนเลยเนี่ย
ดีใจจังเพราะว่าเดี๋ยวนี้
วันนี้
FC ของน้อง ต่างชาติเยอะมาก
ใช่ครับเยอะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรา
อยู่แล้ว
ดัง
เห็นอยู่ใน YouTube บ่อยๆ
ดังไปทั่วโลกแล้ว
ครับช่องดัง
ช่อง นี้นะ
<laughs> ค่ะ
ครับส้มตำชาบูครับ
โอเค
ส้มตำชาบูค่ะอื
ส้มตำชาบูครับ
ฝากด้วยครับ
มค่ะค่ะ
ฝากด้วยฝากด้วยเข้าไปติดตามนะ
ค่ะฝากเหมือนกันค่ะฝาก <laughs> ฝาก
ฝากได้ครับ
YouTube ทางนี้เหมือนกันค่ะ
ส้มตำชาบูนี้อยู่ที่ประเทศไทยหรืออยู่
ฝากด้วยครับ อยู่ที่ประเทศไทยครับ
ประเทศไทยอยู่ที่
ก็มีกลับไปญี่ปุ่นบ้าง
อืม
อ๋อ
อืมค่ะสวัสดีค่
แต่ว่าหลักๆ
แล้วอยู่
ะ
ก็อยู่
ที่ไหนฮะกรุงเทพเหรอครับ
กรุงเทพครับผมวันนี้ก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับก็ตีรถกันมา 12 ชั่วโมงวัน
อืม อืมค่ะ
ก็ใช่ครับเมื่อวานรถติด
<laughs> มากเลยครับ
ติดรถมา
ก็ตอนแรก
กรุงเทพ
ก็ดูใน Google Map ก็7ชั่วโมงก็เลยเออขับรถคงไม่หนักที่ไหนได้ <laughs>
อื ม
เราต้องมาก่อน
พี่ช่วยแนะนำผมนั่งเครื่องมาคราวหน้า
หายากหายากไหมคะ
ไม่ยากครับไม่ยาก
ไม่ยากอืม
ไม่ยาก พักในเมืองครับวันนี้แล้วก็เลย search มาที่นี่ก็ใกล้ๆไม่ไกลมาก
อ๋อเพราะบางทีสิริพาหลงทางก็มีนะ
นี่ครับ
<laughs> ครับ
ส้มตำชาบูนะครับ
ครับฝากด้วยครับ
อา
ฝากด้วยนะครับใครอยู่กรุงเทพไปอุดหนุนนะครับอยู่แถวไหนครับอยู่แถว
อาค่ะ
อยู่แถวบางซื่อครับ
อยู่บางซื่อนะครับบางซื่อไปอุดหนุนนะครับ
ใช่ครับ ไปอุดหนุน
อ
นี่ฮะช่องนี้ติ
<laughs>
ื
ดตาม
ไม่ใช่ร้านอาหารนะเป็นชื่อช่องเฉยๆ
ม
อ๋อ ชื่อช่อง
<laughs> เดี๋ยวเปิดแล้วจะ
เราก็งง
<laughs> เหมือนกันเลยอะค่ะเหมือนพี่กับน้อง
ผมฟังรู้เรื่องภาษาไทย <laughs> คุณยูมิเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็ยูสดาเป็นลูกครึ่งครับ
อืมแต่พี่เหมือนคนญี่ปุ่นเลยนะ
ขอบคุณครับ
จริงๆค่ะเหมือน
สงสัยไปผมอยู่ญี่ปุ่น7 ปีครับ
เออ ผิวก็ให้นะคะ
ครับขอบคุณ
<laughs> ค่ะ โอ้
มา
ดีใจจังค่ะ
อยู่ที่เมืองไทยสักเกือบ 10
สวัสดีครับ
อันนี้
ปีแล้วครับใช่
ทุกคนนะที่เข้ามานะครับ
เป็นของฝาก
ใช่
อันนี้
อ๋อของใครบ้างคะ
โอ้
เมื่อกี้ได้ยินว่าเป็นของน้อง YouTube อันไหนคะ
อันนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
สวัสดีครับ
และอันนี้เป็นของข้างล่าง
ฝากน้อง
เป็นใครบ้าง
ขออนุญาตเปิดให้ดู
อุ้ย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 ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาไว้ให้
เซอร์ไพรส์
นิดนึงนิดนึงโอเค
โอ้
โอ้
ค่ะ
น่ารัก
นี่ของน้องอุ๋งอิงนะครับ
ให้น้อง YouTube ครับ
อ๋อให้น้อง YouTube
อื
บอสโจครับ
ม
ขออภัย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาก
นี่ของน้อง YouTube
อ่าค่ะ
วันนี้จะมอบให้บอสโจ
ใช่ครับใช่
โอเคนะครับน้อง YouTube แต่ของ
ส่วนอันนี้เป็นของน้องยิง
YouTube
อื
แมนครับผมพี่ชัยวัฒน์ครับ
ม
อันนี้ให้น้องอุ๋งอิงนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นน้ำหอมเป็นอะไรนะอันนี้ของน้อง
จดหมายด้วยค่ะ
มีจดหมายให้น้องอุ๋งอิงด้วยเขียนเองนะครับภาษาไทย
อืมมีจดหมายด้วยนะคะขออนุญาต
คุณยูมีเขียนเองครับ
พยายามเขียนค่ะ
เขียนเองนะครับภาษาไทย
ครับ เข้าปีหน้าครบ10
ค่ะ
ปีแล้วครับแต่ผมอยู่มาตั้งแต่เกิดนะครับ
แน่นอน
สวัสดี110ท่านจากบางลำรู้เรื่องครับพี่ลำได้ไหม
โอเคค่ะ
ผมพอฟังออกครับแต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
น่ารัก
แต่ว่าใช่ครับแต่ว่าคุณยูมิกับยูสดาแกก็ดูไลฟ์สดดูอะไรทั้งทุกวันนะครับฟังเพลงฟังอะไร
ก็ออกครับ
น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อยูสดะ
ยูสดะ
ยูสดะอ๋อค่ะ
หน้าตาดีไหมหน้าตาดี
หน้าตาดีเออ
ดีไหมครับฝากไปเป็นกองฝาก
อย่าบอกว่าจะเอาไปขึ้นใส่ชุดเพชร
โตมานี่หล่อเลย
<laughs> หล่อ
มากครับหล่อมาก
หล่อมาก
เพิ่งเท่าไหร่นะ14แล้วครับ
อ๋อ
ตอนนี้สูงกับ
สูงเท่ากับ
แล้ว
กับแม่แล้ว
สูงจะ
เรียนหนังสือประเทศไทย
เกือบ จะเกินแม่แล้ว
ใช่ครับเรียนที่ไทยครับ
โอเค
ก็เป็นเด็ก นะ เรียนภาษาไทยไปแล้ว
อ่าค่ะ
อ๋อเรียนภาษาไทย
ก็มาอยู่เมืองไทยตอนอายุ5 ขวบครับตอนแรกอยู่มาถึงก็ไม่ได้ภาษาไทยเลย
อืม
ก็ไปเรียนเหมือนกับว่าเรียนอนุบาลมาถึงก็เรียนภาษาไทยเลยครับจากไม่ได้ภาษาไทยนะครับก็
ตอนนี้พูดได้ชัด ชัดมากเลยนะ
ชัดมากด้วย
พอดีเลยมันได้มาขึ้นบ้านใหม่น้องหญิงพร้อม
ใช่ครับ ใช่ครับยาวเลย
ดีใจไหมคะที่ได้มา
บอกภาษาอีสานเลยนะบอก
เฮ้อเฮ้อ
นำบอก <laughs> ฝึกครับฝึกอีกหน่อย
ต้องฝึกต้องฝึก
ต้องฝึกต้องฝึก
กินข้าว กินข้าว
ข้าว
ภาษาไทย
ภาษาไทยกินข้าว
ภาษาไทยกินข้าวภาษาญี่ปุ่นว่า
ตอนนี้ช่องส้มตำชาบูนะครับ
คาเบโดเออโอเคโอเค
ใช่ครับ
วันนี้มา
ค่ะขอบคุณนะค
มาจองหน้า
ให้กำลังใจน้องหญิง
ะ
ห้านเลย
นะครับมามอบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่า
ขอบคุณครับผม
เข้าไปติดตามนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปติด
ช่องไว้ไหนครับเดี๋ยวผมไปติดตาม
เดี๋ยว คลิปนี้ให้ เบิ่งแค่นี้กันนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ใส่มีคลิปใส่ซับใส่เพื่อให้คนได้ดูได้เข้าใจว่าเรา
อ๋อ
ตัด